สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงเจ๊แดงอยากดังนะคะเนาะก็บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ยายแดงสิมาเอ่อเสนอสินค้าเนาะค่ะเนาะ ยายแดงเอ่อสร้างผ้าไหม มันบ่แม่นผ้าไหมมันเป็นลายผ้าไหมนะพี่น้องมันเป็นผ้ายืดนะคะมันเป็นผ้าเอ่อผ้าฝ้ายว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะผ้าฝ้าย สำหรับคนที่เซ็กซี่ยายแดงบ่ขายเด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงจะขาย คนใส่อันมีอันจะกิน <laughs> เห็นว่าพี่น้อง อันใส่ผู้แบบว่าเอออยู่ดีกินดีจังสินะพี่น้องอันผอมแห้งแรงหน่อยนั่นอันยายแดงบ่เอามาขายเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะนี่ นะคะอ่าถ้าเดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าใส่ใด สวยบ่พี่น้องงามบ่ นี่นะคะนี่ใส่อยู่นี่นี่นะคะ งามบ่ค่ะผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อจ้าเด้อ อันสะโพกสี่สิบสี่นะคะเนาะหม่องนี้ก็สี่สิบสี่มันสิเป็นอันเดียวไปเลยเนาะค่ะเนาะความเอ่อ รอบเอวรอบหน้าเอิกหรือว่าสะโพกหรือหยังเฮาเนาะค่ะเนาะสี่สิบสี่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิมีแนวผูกข้างหลังเนาะค่ะเนาะน้อยนึงเฮ็ดให้เฮาอ่าเอวกิ้วว่าง่ายๆเนาะนี่ก็ใส่เข็มขัดเงินเนาะค่ะเนาะเฮาสิไปวัดไปว่าหรือว่าไปเดินช้อปปิ้งมันก็สวยเก๋ไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะ ดูดูตัวอย่างเจ๊แดงได้เลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคนอ้วนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่แบบว่าหุ่นอ้วนหุ่นที่แบบว่าเอ่อหุ่นคนรวย <laughs> หุ่นคนรวยหุ่นคนมีจะกินจังสินะพี่น้อง ยายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้ายายแดงใส่ไปแล้วอยู่ประมาณหัวเข่านะพี่น้องหัวเข่า นะพี่น้องเนาะเด้อสิวัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ราคาถูกสวยเก๋ยายแดงสั่งมาสี่โตพี่น้อง นี่นะพี่น้องเดี๋ยวยายแดงวัดให้เบิ่งเด้อ เกือบยี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบสองซ้ำยี่สิบสองแล้วพี่น้องนะ ยี่สิบสองเด้อพี่น้อง เนี่ย ยี่สิบสอง เท่ากับสี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะรอบเอวรอบเอิกเนาะพี่น้อง วงแขนมันเด้อพี่น้องเด้อวงแขน วงแขนนี่อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เนาะค่ะเนาะวงแขนรอบรอบแขนเฮาเนี่ยพี่น้อง เอาหุ่นเอาหุ่นยายแดงเด้อพี่น้องเด้อ เอาหุ่นเยแดงนี่ล่ะ จากนี่มานี่ ยี่สิบสองนะพี่น้อง ก็ลำบากเนี่ยมันบ่มีคนจับ นี่นะคะ มาเงาแขนเฮามานี่เด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง วงวงแขนเฮานี่เงาแขนผู้ใดอ้วน สำหรับผู้ที่เพิ่นหุ่นดีหุ่นหุ่นอันมีสิกินหุ่นล่ำหุ่นรวย พี่น้อง เจ๊แดงนำเขาในราคาเอามาขายอ่าในราคาที่แบบว่า ราคาย่อมเยาสวยดูดีจังสินะพี่น้องอันนี้เข็มขัดไม่ค่ะเด้อบ่ได้ขายดอกเข็มขัดเอามาไว้ถ้าใส่เวลาเฮาสิใส่ไปวัดไปว่าหรือว่าเราเดินออกไป เอ่อไป ช้อปปิ้งหรือว่าไปอ่าอิหยังก็ตามไปงานต่างๆก็ตามเฮาก็สิแบบว่าสวยดูดีจังซี่นะพี่น้อง เบิ่งหุ่นแม่ค้าไว้โลดแม่ค้าใส่เสื้อผ้าสิบ สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้แม่ค้าสิสี่สิบสองแต่ว่าสิชอบใส่ เอวนี่สี่สิบสี่เพราะว่าเฮาสินั่งสินอนหรือว่าสิถกขาสิหยังสิมันก็สิกลายเป็นแบบว่าสะดวกสบายจังซี่นะสำหรับคนไซส์สี่สิบสอง สี่สิบสี่ใส่ได้นะคะมีกระเป๋าข้างค่ะ กระเป๋าข้างแล้วก็มีแอลผูกนะคะมีแอลผูก มีอันเส้นสองเส้นผูกข้างหลังจังซี่นะอัน สิเฮ็ดให้เฮาแบบว่ามีแอลจังซี่นะพี่น้อง สำหรับแม่ค้าก็มีซิกแพคสามเส้นพุ่นเด้อพี่น้องแต่เราใส่เสื้อเข้าไปแล้วมันก็จะดูดีมันจะไม่เห็นซิกแพคเรานะคะซิกแพคของเฮาก็คือไขมันเฮานั่นแหละพี่น้อง <laughs> นี่นะคะสวยเก๋ดูดีค่ะอันนี้ บ่ได้ฮัดแน่นเด้อพี่น้องเด้อ กะว่าเฮานั่งเฮา <coughs> อันนี้ได้ สำหรับลูกค้าถ้าสนใจเนาะค่ะเนาะติดต่อเจแดงได้เลยเด้อค่ะเด้อ สามสิบห้าปอนด์พร้อมส่งนะคะ นี่เลยจ้ะ สวยบ่พี่น้อง สามสิบห้าปอนด์พร้อมส่ง มันเป็นผ้าฝ้ายเด้อพี่น้องเด้อผ้าฝ้ายแล้วก็พิมพ์โดยลายเอ่อผ้าไหมนะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นลายไทยๆเนาะค่ะเนาะ สามสิบห้าปอนด์พร้อมส่ง ติดต่อเจแดงได้เลยค่ะ มีอยู่สามสีเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจต้องการแบบใดติดต่อแม่ค้าใดแม่ค้าหามาให้ได้นะพี่น้อง งามบ่ สวยแล้วดูดีนะคะ เห็นว่าพี่น้อง ใส่แล้วงามเด้ เห็นนะ แม่ค้าสูงร้อยหกสิบห้าถ้าใส่แล้วสิอยู่ประมาณหัวเข่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคนเอ่อร้อยห้าร้อยห้าสิบจังสีใส่ก็สิประมาณอยู่ครึ่งหน้าแข้งจังสีนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ส้นย่องส้นสูงลงไปอีกมันก็ดูดีจังสีนะพี่น้อง เนี่ย แขนนี่เหลือเด้พี่น้อง แขนนี่แขนแม่ค้าเหลือนะคะ วงแขน บ่ได้อึดอัดหยังเลยแหละพี่น้อง เพราะว่าถ้าผู้ใดสี่สิบสี่ สี่สิบสองใส่นี่สบาย สวยงามพี่น้องดูดีนะคะเนาะ นะคะ ดูดีเฮาสิใส่แบบเอ่อไปเดินแฟชั่น ตามในเท่าในหยังหิ้วกระเป๋าหน่อยหิ้วลุยหิ้วหยังเนี่ยมันก็ดูดีสำหรับเราจังซี่นะพี่น้อง เห็นบ่นี่ สิใส่ไปวัดไปว่าก็ดูดีในราคาย่อมเยานะคะเนาะมันก็บ่แพงนะคะเนาะ เห็นบ่พี่น้องมีกระเป๋าเก๋อีกต่างหากเด้ นี่นะคะ หุ่นแม่ค้าเลย สะโพกแม่ค้าสี่สิบสองเด้อค่ะเด้อแม่นี่ แม่ค้าใส่เสื้อชั้นในสามสิบแปดเนาะค่ะเนาะสามสิบหกมันสิครับสามสิบแปดนี่มันสิแบบว่าสบายบ่อึดอัดบ่ได้มาเฮ็ดไอ้รัดเลือดรัดลมเฮาจังซี่นะพี่น้องเนี่ยมันก็เลยมีมีพื้นที่แบบว่าพื้นที่เหลือ พื้นที่เหลือกินเหลือใช้นะคะเนาะสินค้าของเฮากะราคาย่อมเยาใส่แล้วก็ดูดีจังซี่นะพี่น้องใส่แล้วก็เป็นมาดามใส่แล้วก็ดูดีเนาะค่ะเนาะสำหรับคนตัวเล็กหุ่นดีไม่ต้องติดต่อเจ๊แดงมานะคะ เราจะเอาสำหรับคนที่ไซส์มีจะกินแล้วก็ใส่ผู้ดี <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวกันเด้อพี่น้องอย่ามาเครียดมาขมกันเด้อ เพราะว่ายายแดงมักม่วนนี่ล่ะค่ะมีกระเป๋าเก๋นะคะเนี่ยกระเป๋าเก๋เลยค่ะเนี่ยเห็นเนาะคะเนี่ย นี่ล่ะค่ะหุ่นคนนั่งกินนอนกินหุ่นคนบ่ได้เฮ็ดเวียก หุ่นคนที่แบบว่า กินแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็นอนขึ้นข้างเทิงลงข้างล่างจังซี่ล่ะค่ะเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเสื้อผ้าอะไรที่แบบว่ามากมายไม่จำเป็นต้องไปว่าเอ่อ หรูหราหมาหอนสินะพี่น้อง จังสีเฮาก็ดูดีได้เห็นไหม ดูดีมีราศี ขึ้นจังสีนะพี่น้องใส่แล้วราศีขึ้นบ่จำเป็นที่ต้องไปนี่แล้วก็สบายเงินในกระเป๋าเฮานำจังสีนะพี่น้องเห็นบ่ โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อเจ๊แดง หน้าเฟซเจ๊แดงไส้กรอกอีสานเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงไส้กรอกอีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะค่ะเนาะพิมพ์เข้าไปก็สิขึ้นไปแว่แล้วดอกพี่น้อง นี่แหละค่ะมีสามสีสามลายให้เลือกเนาะค่ะเนาะเขาสิเอิ้นแดงหางนกยูง อันนั้นก็แดง แดงลายอันเอ่ออันนี้แดงลายนกยูง อันนี้แดงเลือดหมูแล้วก็สีน้ำเงินลายดอกเนาะค่ะเนาะสวยงามเก๋ไก๋ เนาะค่ะเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยค่ะ สามสิบห้าปอนด์รวมส่งนะคะราคาย่อมเยาใส่แล้วก็ดูดีใส่แล้วก็เป็นผู้ดีผู้ดี <laughs> แม่ค่ะมักมวนเด้อพี่น้องอย่าถือซ่ากันเด้อ อันนี้เฮาสิมาใส่เข็มขัดเงินหรือว่าเราไม่ใส่เข็มขัดเงินก็ได้เนาะค่ะเนาะอ่ะเฮาถอดเข็มขัดเงินออก นะคะมันก็สิเรียบๆจังซี่พี่น้องเฮาก็สิมีสาย สายข้างหลังเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เฮาแอวกิ้วเห็นนะเฮ็ดให้เฮาแอวกิ้วจกกระเป๋าก็เท่ๆไปเลยพี่น้อง ไปแล้วไปช้อปปิ้งจังซี่ ว้ายฝรั่งถามหยั่วๆแล้ว where you buy โลดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบอกก่อนสำหรับคนผอมบ่ต้องติดต่อเจ๊แดงมานะคะเพราะว่าเจ๊แดงเอาสำหรับคนที่อวบอันเนื้อนมไข่นะคะ ใส่แม่ค่ะนี่คือใส่เนื้อนมไข่ค่ะเห็นไหม ใส่แล้วดูดีราคาย่อมเยา เลิศค่ะ ผู้ใดซื้อไปนะคะแม่ค้าก็สิแนะนำวิธีทนุถนอมเสื้อผ้าเฮาเวลาเฮาซักเฮาสิจะไปซักมือซักเครื่องซักหยังแล้วเฮาเดี๋ยวเจ๊แดงสิบอกนะคะว่าวิธีถนอมเอ่อเสื้อผ้าใส่แล้วอันนี้อันนี้ เจ๊แดงนี่เอาไปซักแล้วได้พี่น้องเอาไปซักเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามารีดนี่ว่ามันก็คือเก่าการที่เราจะมีเอ่อผ้าฝ้ายเฮาก็ต้องรู้วิธีรักษารู้วิธีทนุถนอมในการที่เฮาซักแล้วตากเฮารีดจังซี่เฮ็ดให้มันจังไดมันสิดูงามหรือว่าคงสภาพเก่า จังซี่นะพี่น้องให้ดูใหม่อยู่เสมอจังซี่นะพี่น้อง สามตัวค่ะเหลือสามตัวนะคะ ผู้ใดสนใจติดต่อแม่ค่ะได้เลยค่ะ เจ๊แดงจัดให้โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะผู้ใดสนใจติดต่อแม่ค่ะได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ